สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญชพรกาบจันทร์
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุจินทาคำแปง
ดิฉันนางสาวรัชกาสุขทรัพย์
ดิฉันนางสาวเบญจพรปิ่นแก้ว
ดิฉันนางสาวสุนันทราปัตตานี
ที่ปรึกษาโครงงาน พระอธิการสุธรรมอาภากโล เจ้าอาวาสวัดน้ำชำ ครูพิชัยดอกสน ครู Attapon Intasen สถานศึกษา โรงเรียนสุเมธชนุปถัมภ์ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสุเมธชนุปถัมภ์วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
Soft power ธัมม์ เรียนรู้ธัมม์เป็นกองบุญ เพิ่มพูนทางภูมิปัญญา รู้คุณค่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ขอเชิญท่านคณะกรรมการรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ที่มาและใจความสำคัญ คัมภีร์ใบลานหรือธรรมใบลานของภาคเหนือประเทศไทย มีวัฒนธรรมและวรรณกรรมเฉพาะตัว อันส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆ เป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นที่สำคัญอย่างมาก นอกจากนี้คัมภีร์ธรรมใบลานยังเป็น เกี่ยวข้องกับประเพณีทางพระพุทธศาสนา วรรณกรรม รวมถึงชิ้นงานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางสังคม กฎหมาย จารีตประเพณี ต่างๆ ตลอดจนกวีนิพนธ์เรื่องมหากาพย์ นิทานพื้นบ้าน นิยายรัก คัมภีร์ธรรมใบลานหรือธรรมใบลานเป็นเหมือนแหล่งแห่งสมบัติคือ ความลับได้ถูกละเลยและมองผ่านไป แต่หากได้เรียนรู้และเข้าใจในคัมภีร์ถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่บันทึกคำสอนของพระพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ พงศาวดาร ตำรับยา ที่เก็บรวบรวมไว้ในประเทศไทยก็สำคัญอย่างมาก ทำให้บทบาทของคัมภีร์ใบลานถูกลดทอนลงจากธรรมเจดีย์ในอำเภอสุเมธที่ศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่าที่สืบทอดยาวนานมากว่า สองร้อย ปี กลับกลายเป็นของเก่าที่ไม่มีใครเหลียวแล คัมภีร์ธรรมจำนวนมากถูกทิ้งไปตามยถากรรม และว่าเสื่อมสลาย ผุผ่อนตามเวลาอย่างน่าเสียดาย คัมภีร์ธรรมบางส่วนถูกเก็บไว้ในหอไตร พิพิธภัณฑ์ห้องสมุด แต่ยังไม่ได้นำมาศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังค่ะ
จากการกล่าวถึงคุณค่าของคัมภีร์ธรรมใบลานและเรียนรู้วิชาพระพุทธศาสนาที่มีต้นฉบับมาจากคัมภีร์ธรรมใบลานจึงทำให้มีการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง Soft power ธัมม์ เรียนรู้ธัมม์เป็นกองบุญเพิ่มพูนทางภูมิปัญญารู้คุณค่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดวัตถุประสงค์หนึ่งให้นักเรียนเกิดการอนุรักษ์ซ่อมแซมรักษาสภาพของคัมภีร์ธรรมใบลานในท้องถิ่นอำเภอสูงเม่นเพื่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไปสองให้นักเรียนเกิดธรรมในจิตใจและเป็นคนดีจากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในคัมภีร์ธรรมใบลานสามให้นักเรียนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคัมภีร์ธรรมใบลานและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดหรือพฤติกรรมความชอบให้หันมาสนใจในประวัติศาสตร์มากเพิ่มขึ้นสี่เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนและชุมชนค่ะกลุ่มเป้าหมายนักเรียนแกนนำโรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์จำนวนห้าสิบคนระยะเวลาในการดำเนินการเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานที่ห้องจริยธรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์ค่ะ
วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง รับสมัครสมาชิกแกนนำจำนวน ห้า คนที่มีความสนใจ สอง รวมกลุ่มประชุมวางแผนและกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา หรือหัวข้อโครงงาน Soft power ธัมม์ เรียนรู้ธัมม์เป็นกองบุญ เพิ่มพูนทางภูมิปัญญา รู้คุณค่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ขั้นตอนที่ สอง สืบค้นประวัติความเป็นมา การทำ การอนุรักษ์ การซ่อมแซม และการรักษาสภาพคัมภีร์ใบลาน จากท้องถิ่นอำเภอสูงเม่น เช่น วัดสูงเม่น วัดพระหลวง และวัดพุทธิมงคล ร้องแหย่ง ฝึกทักษะการทำคัมภีร์ใบลานได้โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมใบลานดิบสำหรับต้มพร้อมมะขามเปียก สอง เตรียมน้ำมันงา หมึกรูปใบลานและลูกประคบสำหรับชุบหมึก สาม นำใบลานแห้งที่ผ่านการต้มแล้วมาตีเป็นเส้นบรรทัด สี่ เหล็กจารธรรมใช้สำหรับการจารธรรมเป็นตัวอักษรล้านนา ห้า เมื่อจารธรรมได้เป็นผูกแล้วใช้หมึกรูปใบลานเพื่อให้ตัวหนังสือชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใช้น้ำมันงาทาใบลานเพื่อไม่ให้ใบลานติดกันและนำมารวมกันเป็นเรื่องหลายผูก หก เตรียมผ้าสำหรับห่อคัมภีร์ เจ็ด นำคัมภีร์เป็นเรื่องเป็นผูกมาห่อทำด้วยผ้าให้สวยงาม แปด นำทองคำเปลวมาติดเพื่อให้ตัวหนังสือชัดเจนมากยิ่งขึ้น เก้า นำไปเก็บไว้ในตู้ทำหอทำคัมภีร์ใบลานเพื่อสืบค้นต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นักเรียนฝึกฝนจนเกิดทักษะและได้ผลงานตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ สี่ การขยายผลให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คน และให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายนี้ขยายผลต่อไปได้อีกค่ะ
หลักธรรมในการทำโครงงานคุณธรรม คือ หนึ่ง หลักธรรมอริยสัจสี่คือกระบวนการสำคัญในการแก้ไขปัญหา พวกเราต้องเรียนรู้สภาพปัญหา รู้จักวิเคราะห์สาเหตุ รู้จักวางเป้าหมาย และสรรหากิจกรรมให้เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา สอง หลักธรรมอิทธิบาทสี่คือฐานหรือหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จ โดยพวกเราได้นำหลักธรรมอิทธิบาทสี่ใช้ในการดำเนินโครงงานดังนี้ค่ะ ฉันทะคือความพึงพอใจในการทำงานให้สำเร็จ วิริยะคือความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงาน จิตตะคือการมีจิตใจที่แน่วแน่ในการทำงานให้สำเร็จ วิมังสาคือการไตร่ตรองโดยใช้ปัญญาและความรอบคอบ โครงงานคุณธรรมได้น้อมนำหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เชื่อมโยงโดยนำหลักการสามห่วงสองเงื่อนไขดังนี้ค่ะ พอประมาณ ใช้เวลาว่างจากการเรียนช่วยแก้ปัญหาให้แก่เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง โดยใช้ทางสายกลางและความพอดีในการแก้ไขปัญหา มีเหตุผล ใช้หลักธรรมอริยสัจสี่ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ หลักเศรษฐกิจพอเพียง มีภูมิคุ้มกัน โรงเรียนได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ โครงการพระสอนศีลธรรม ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ความรู้ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างการทำงานช่วยให้นักเรียนมีความรอบรู้ คุณธรรม การน้อมนำหลักพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ว่าในการประกอบกิจการงานทั้งปวงนั้น ทุกคนจะต้องมีความตั้งใจจริง และขยันหมั่นเพียร ต้องรู้จักคิด พิจารณาด้วยปัญญาและความรอบคอบ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและความสามัคคี ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นจุดประสงค์สำคัญ จึงจะสามารถปฏิบัติงานให้สำเร็จโดยสมบูรณ์ได้ ใช้เป็นหลักในการทำงานค่ะ
สรุปผลการดำเนินโครงงานคุณธรรม ผลที่ได้รับจากการทำโครงงานคุณธรรมเรื่องเรียนรู้ธัมม์เป็นกองบุญเพิ่มพูนทางภูมิปัญญารู้คุณค่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจหรือทักษะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านพุทธวิสัยได้รู้วิธีการแก้ไขปัญหาตามกระบวนการอริยสัจสี่และพัฒนาการองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหา สอง ด้านทักษะวิสัย นักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มรู้จักแสดงความคิดเห็นเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น สาม ด้านจิตตวิสัย มีทัศนคติในการแก้ไขปัญหาชีวิต และมีทัศนวิสัยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองโดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเพียงเท่านี้ค่ะ